ไป โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับผม ตอนนี้เฮาก็ได้เวลาเดินกลับครับพี่น้องครับผม เฮาก็ย่างกลับจากวัดสุทธิเนาะ ก็สิพาชมบริเวณสองข้างทางนะครับผม ระหว่างที่เดินกลับเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนค่ำๆ ในกรุงเทพฯ ครับพี่น้องครับผม สำหรับผู้ที่มารับจงรับจ้าง มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ ครับผม
เขาถึงบอกคนเรามีอะไรแบ่งไง
ผู้บ่าวแนวก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้นะครับผม สำหรับผู้ที่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ เนาะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ นะครับผม เดี๋ยวเดินไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเฮาจะให้เบิ่ง เดี๋ยวหาก่อน ตรงข้ามผมนี่ก็สิเป็นธนาคารกสิกรไทยครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับผม ก็สิมีของขายนะครับหลายนะครับ เป็นทางเข้าสะพานปลาเนาะ หรือเขาเรียกว่าสะพานปลานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินต่อครับพี่น้อง เพราะว่าหม่องเฮาอยู่พู้นอยู่เจริญกรุง 44 พู้นนะครับผม ตอนนี้เพิ่งเจริญกรุง 63 เดี๋ยวเฮาย่างมาถึงศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ ปากทางเข้าเจริญกรุง 63 ครับพี่น้อง ก็สิมีของขายเนาะ มีก๋วยเตี๋ยว มีร้าน ร้านหยังวะ ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่
ขาหมู
แม่นบ่ โอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวมันไก่ คนกินหลายครับผม ไปพี่น้อง เฮาข้ามไปเลยนะครับ ไปไป มีโอกาสเราข้ามเลยนะครับผม ไปไปไป ข้ามเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็เริ่มสิมืดแล้ว เพราะว่าเราต้องรีบกลับเนาะ เบิ่งคลิปของผู้บ่าวแนวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำเด้อนะครับผม โอ้ เงียบแล้ว เราเดินผ่านงานมาเงียบเลย ถึงเจริญกรุง 61 แล้ว อุ้ย เดินต่อไป
59 ไม่ใช่เหรอ
หืม
59 ไม่ใช่
เอา เจริญกรุง 60 เท่าไหร่เนี่ย 59 อ๋อ มันจะอยู่คนละฝั่งกัน เลขคู่กับเลขคี่ไง โอ้ เดินต่อไป เดินต่อไป ภาพมันสั่นเนี่ย ไป ย่างไป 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 ย่างไปเลย เดินไป เดินไป โอ้ย บรรยากาศตอนแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาฮอดสถานีดับเพลิง มาถือให้ มาสิถือให้ ให้ถือให้อยู่บ่ โอ้ย มืดแล้ว มืดแล้ว กล้องเริ่มมืดแล้ว ฟรีไฟแอดเพิ่นก็ได้น้ำโค้กกับอิหยังอะ ของเล่น แนวนะ ให้ถือซอยบ่ เดี๋ยวเราไปถือซื้อของเล่นข้างหน้าก็ได้ ถึงเจริญกรุง 57 นะครับผม ที่เฮามาถ่ายมื้อนั้นเนาะ ที่เพิ่นมีงานนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวดูรถก่อน ไปเลย โอ้ย <laughs> เจริญกรุง 57 แล้ว ฮอดโรงเรียนไปนี่ ถึงโรงเรียนยัง เฮ้ย ถึงมหาลัยราชมงคลเนี่ย โอ้ ทำไมมันมืดอย่างนี้ เราจะให้ท่านผู้ชมดูอะไรเนี่ย มืดละ โอ้ย มืดแฮงแท้ มาถึงราชมงคลกรุงเทพฯ โอ้ ไฟเสียละ หายแล้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม สำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ